เลิศหาพี่อ้อมหน้าเหมือนแดจังกึมเปียบเลยเนี่ยถ้าเกิดหนูอยู่สมัยนู้นนะหนูต้องเป็นได้เป็นช่างผมนางในแน่ๆเลยพี่ว่ามา
ตายแล้วเป็นพวกขันทีละสิไม่ว่าต้ม
ผมทรงนี้รับกับหน้าพี่อ้อมนะฮะเพราะหน้าพี่อะออกแนวโสมเกาหลีตังกุยจับนะฮะ
นั่นน่ะสิตุ้มรู้มาพี่อะเกิดผิดประเทศถ้าพี่ไปอยู่ที่นู่นเนี่ยนะพี่คงได้เล่นแทนลียองเอไปแล้วแหละรู้ไหมว่าที่คอนโดเขาเรียกพี่ว่าอะไร
ว้า
เรียกว่าซอจังกึม
ซอจังกึมหรือว่าโสมจังแกกันได้ครับพี่อ้อม
ตุ้มเดี๋ยวเรียกช่างไฟมาลากไปลุมโซมเลยเดี๋ยวเธอพูดอย่างนี้
ขอสาย
ห้าเลยเป็นไง
โอเค สวย
แกมาทำอะไรในความฝันฉันวะ
นี่ เจ้าต่างหากเข้ามาทำอะไรในความฝันของข้า ซอจังกึม จอมนางแห่งวังหลวง ยังไม่รีบทำความเคารพนายหญิงอีก
เฮ้ย อย่างแกเนี่ยนะซอจังกึมซออู้ซออี้ละสิไม่ว่าทุเรศ ฉันต่างหาก จังกึม ผู้หญิงที่ได้ดี เพราะเอิญ อย่างแกเนี่ยเป็นได้แค่ตู้ซ่อนผี
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไรลูกหนู โดนมดกัดอีกอะสิ บอกแล้วอย่ากินขนมหกเละเทะ เดี๋ยวเมย์กลับมาเจอบ่นหน้า
เป็นลางสังหรณ์
สังหรณ์
เหมือนกันแหละ มันจะต้องมีใครที่กำลังคิดไม่ดีกับฉันอยู่แน่ๆเลยอะ
โอ้ยสนุกมากดูหนังต่อ
ดูว่ายาที่ข้ากินอยู่ทุกวันนี้มีส่วนผสมอะไรบ้าง
ยังสนุกเลย
ส่วนผสมที่ดีต่อท่านอยู่แล้ว
อ้าวแพลวทำไมกลับเร็วจังเลยอ่ะ
มีอะไร สงสัยอะไรหรือเปล่า
กลับมาตั้งนานแล้วว่ะฉันนะว่าจะไปนวดที่สปาพอไปถึงนะพนักงานที่สปามัวแต่ดูแดจังกึมติดกันงอมแงมไม่มีสมาธินวดให้ฉันเลยอ่ะฉันบอกให้นวดหน้านะทำไมรู้ไหมไปนวดเท้าฉันก็เลยเลิกเลย
เฮ้ยแต่ว่าดีของสาวนะสาวสั่งให้นวดเท้าสลับเท้าดันมานวดเท้าสลับหน้า
หงิด
แพรว กลับมาเหนื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวข้าจะทำอะไรให้กินนะ
เดี๋ยว นี่แกจะทำอาหารให้ฉันกินเหรอ
ใช่แล้วล่ะข้าจะทำพยองซูเกี๊ยวน้ำเย็นสูตรของจังกึมให้ลองดูนะ คอยดูข้าจะทำให้สุดฝีมือเลยค่ะนายหญิง
เฮ้ย สาว นี่น้องหนูเนี่ยมันเป็นสาวกจังกึมกับเขาด้วยเหรอเนี่ย
เฮ้ยช่างมันขนาดแพรวนานๆทีน้องหนูจะทำอาหารให้เพื่อนกินอย่าไปขัดศรัทธาเลยฮะ
บ้าไปแล้วมั้งเนี่ย
ลองกินลองกินอาจจะอร่อยก็ได้นะ
ไม่มีทาง
บ้า
เป็นไปไม่ได้ดูท่ามัน
เพื่อนๆฉันซื้อของมาเยอะแยะเลยเดี๋ยววันนี้นะจะทำอาหารสูตรจังกึมให้กินเอาเปล่า
นี่ กินฝีมือยายน้องหนูก่อนเถอะเพราะว่าวันนี้ยายน้องหนูเข้าครัวทำอาหารให้พวกเรากินเลยนะ
เฮ้ยทำไมน้องหนูมันต้องแย่งฉันทำด้วยวะ
คนมีฝีมือไม่จำเป็นจะต้องทำพร่ำเพรื่อเหมือนแม่ครัวทั่วไป ทำทั้งทีต้องให้ได้รสสุดยอด เชิญลิ้มรสชาติอันโอชะ ของพยองซู ที่ข้าน้อยบรรจงปรุงสุดฝีมือเจ้าค่ะสังกุงสูงสุด
เฮ้ยทำไมมันเหลืองๆเละๆอย่างเงี้ยไม่เห็นเหมือนที่จังกึมทำเลย
<laughs> ตายเนี่ยเหรอสุดยอดอาหารของแกหน้าตายกับอ้วกหมา
กล้าหมิ่นข้าต่อหน้าสังกุงสูงสุด เห็นที่จะปล่อยเอาไว้ไม่ได้ละ ข้าน้อยดัดแปลงใส่เคล็ดลับของตระกูลนาของข้าน้อยลงไปเพื่อให้รสชาติถูกปากยิ่งขึ้นเจ้าค่ะ
ตระกูลนา อ๋อ นากระโทกของแกเหรอ
นางกำนันท้ายครัวอย่างเจ้าไม่มีสิทธิ์เสนอความคิดเห็น
วันนี้เจ้าหยามข้า วันหน้าเราจะได้เห็นดีกันนางแดจังเลย
ได้ ข้าน้อยได้เปลี่ยนจากน้ำซอสถั่ว มาเป็นน้ำปลาร้าปลากระดีเพื่อให้ได้รสชาติที่นุ่มหอมและกลมกล่อมยิ่งขึ้นเจ้าค่ะ
คือ ไม่ดีกว่า อิ่มอ่ะแล้วรู้สึกว่าช่วงนี้หน้าท้องมันยื่นมากเลยก็เลยจะต้องไดเอทขอบายแล้วกันนะคะ
เออดีแล้วล่ะปลอดภัยไว้ก่อนเพราะถ้ากินเข้าไปเนี่ยนะอื้อแตกอื้อแตนเนี่ยอายชาวบ้านเขาอะเนาะ
หยุดปากสามหาวได้ละนางกำนันวอนจังแก ขอเชิญชิมลิ้มรสชาติอันโอชะของอาหารเถอะเจ้าค่ะสังกุงปกครอง
อิ่มมากเลยเมื่อกี้กินข้าวไป3 จานเลยอิ่มอื้อเลย
เฮ้ย สามอะไรฉันไม่เห็นแกกินอะไรเลยฉันเห็นแกกินขนมกรุบกริบแค่นั้นอะ ฮะ
ง่วงแล้วไปนอน
แล้วแกไม่แคนเซิลตั้งแต่แรกวะ แล้วปล่อยฉันทำทำไม
แกทำเองแกก็กินเองสิ
อะไรอ้วนหน้าท้องอะไรไม่เห็นมีหน้าท้องเลยไม่เห็นจะมีหน้าท้องเลยกินเข้าไป
ไอ้น้องหนูไม่เขาไม่กินก็ไปตื้อเขาทำไมเล่าอย่าไปตื้อเขาดิ
แกอย่ามายุ่งได้ไหม
ก็แกชอบไปตื้อเพื่อน
อย่ามายุ่งได้ไหม
โอ๊ย โอ๊ยตายแล้ว
มาเลยอ่ะ
กิน ขอโทษนะ
อดกินเลยอ่ะ
มันหลุดมืออ่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ
แกอิจฉาฉันที่ฉันทำอาหารได้อร่อยกว่าแก
มั่นใจมากเลยนะแกเหรอทำอาหารอร่อยกว่าฉัน
ยังไม่มีใครได้ชิมเลย จะรู้ได้ยังไงว่าอร่อยกว่าหรือไม่อร่อยกว่า
ก็ดีแล้วแหละที่ไม่มีใครได้ชิมเพราะถ้าลองได้ชิมนะมีหวังไส้เน่าเนี่ย ไปดมดูตั้งหลายรอบแล้วเช็ดก็เช็ดไม่ออกเหม็นกับส้วมแตก
พูดอย่างนี้มันดูถูกกันนี่หว่า
เฮ้ยใจเย็นๆดีค่อยๆพูดกันอย่ากัดกันเหมือนหมาแบบนี้ดิ
เฮ้ย อ้อม ฉันขอท้าแกประลอง จะได้รู้กันไปเลยว่าฝีมือการทำอาหารของใครอร่อยกว่ากัน
ได้เลย จะได้รู้กันไปเลยว่า ใครที่เหมาะสมกับตำแหน่งสั่งกุมห้องเครื่อง
การประชันหมูกระทะจะเริ่มต้นณบัดนี้